ก้อยเนื้อ ก้อยเนื้อหมูจักหน่อย
ตา เฮ็ดซอยหยังอยู่นี่
ซอยเนื้อ
นี่ เนื้อหรือหมูอะ
หมู
โอ้ จะเฮ็ดหยังกินกะว่านี่
เนาะ
จะเฮ็ดหยังกะ
ก้อยกิน
นี่ ก้อยดิบนะ
ว่าหั่นลืมเนื้อเลย มื้อนี้เลยไปซื้อหมูมา
นี่ โอ้ เป็นตาแซ่บเลย ไหนเบิ่งดู
ดู
ป๊าด นี่ติเครื่องนี่ ป๊าด อันนี้พริก
พริกสดเด้ พริกแดงๆ
พริกสด
ซอย
พริกสด
พริกผงก็มี
ข้าวคั่ว พริกผง
แต่น้ำปงน้ำปลาอยู่ในครัวอยู่
อันนั้นแบบนี่ไง ไหนซอย ตอนใหญ่ปานใดนี่
บ่ ตอนน้อยๆ ก็พอ
มีแข้วกินบ่นี่ตา
กะล่มกะเลียเตะเข้าโกบับโลด
เป็นตาแซ่บเนาะ ยายอยากกินนำเว้ย แต่ว่าตากินดิบเว้ย เออ กินดิบๆ เนาะ เป็นพยาธิเด้อตา
พยาธิก็ซ่างหัวมันเถอะ
โอ้ จะกินก้อย
นานๆ ได้กินทีนึงดอก
จะกินก้อยหมู เป็นปี 2 ปีพุ้นเนาะ ปาด กินคนเดียวเนาะนี่
กินคนเดียว
หรือเป็นตาแซ่บเนาะ
กะละมังหนึ่ง
นี่ อ๋อ เฮ็ดแซ่บๆ เด้อ นี่ดู เปิดเนื้อสด หมูสดๆ เลยเนาะๆ
หมูสด
มีพริกผง มีข้าวคั่ว
มันก็บ่สดปานใดดอก เขาฆ่ามาแล้วล่ะ ถ้ามันสดๆ มันก็ฮ้องอีดๆ
นี่
อันนี้เขาฆ่ามาแล้ว
เฮ็ดตอนน้อยๆ เฮ็ดแซ่บๆ เด้อ ไหนดูหน้าคนซอยที่ ปัดโต คนหน้าคนซอยนะ ระวังโดนมือเด้อ มองแน่
บ่โดนดอก
เอาแซ่บๆ ก็แล้วกัน
เพราะสำนานมาแล้ว
<laughs> สำนานว่าซั่น เอ้อ คักเนาะตานี่